ดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง inch ch วันนี้เราก็อยู่กันเกม FIFA Mobile 20 นะครับ กันเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อยู่กับกิจกรรมใหม่นะครับ กิจกรรมใหม่มาแล้วมากครับ เมื่อคืนนี้เองนะครับ สดๆร้อนๆเลยนะครับ ก็คือกิจกรรม Golden Week นั่นเองนะครับ เราก็จะมาดูรายละเอียดกันนะครับ ว่าภายในกิจกรรมมีอะไรกันบ้างนะครับ กิจกรรม Golden Week เราจะเล่นกันทั้งหมด 14 วันนะครับ ก็อันแรกเราจะไปดู How to Play How to Play น่าจะเป็นอธิบายเฉยนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ มาดู Conception นะครับ Conception อันนี้เขาก็จะอธิบายตัวนักเตะ เราจะข้ามไปก่อนนะครับ ไปดู Western ก่อนนะครับสำหรับ Western นะครับ ก็จะเป็นการเล่นแบบ skill game นะครับ ในการเล่นในแต่ละครั้งจะต้องใช้หมวกสีดำนะครับ ไอ้หมวกสีดำก็คือแต้มอันนี้ครับ แต้ม Western Energy นะครับ 3 ครั้งนะครับ ในการเล่นแต่ละครั้งนะครับ การเล่นแต่ละครั้งเราก็จะได้รับเป็น GW point นะครับ คูณ 10 นะครับ แล้วก็ skill boost คูณ 5 นะครับ ทุกด่านเลยนะครับ GW point คูณ 10 นะครับพอมาเล่นมาถึงด่าน 3 นะครับ เราจะได้ GW Heart ด้วยนะครับ เป็นขวดขวด มีรูปหัวใจตรงกลางนี่นะครับ เล่นทุกวันนะครับ อันนี้มันจะมี 2 สายนะครับ แต่อันนี้ผมได้ลองเล่นไปแล้วนะครับ ก็เลยไม่มีให้ดูนะครับ มันจะมีเลือกสายนอสายที่ normal กับ hard นะครับ ก็คือเราให้เราเลือกเอานะครับ ว่าเราจะเลือกเล่น normal หรือว่าจะเล่น hard นะครับ แต่อันนี้ผมเลือก hard ไปแล้วนะครับ มันก็เลยไม่มีขึ้นให้ดูนะครับ เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ทุกตาเลยนะครับ มันจะได้ GW point คูณ 10 ทุกตาเลยนะครับ มาถึงด่านที่ 7 ก็จะได้อีกนะครับเป็น GW Heart นะครับ ไอ้ขวดๆเนี่ยนะครับ เล่นไปเรื่อยๆนะครับ จนมาสุดทางนะครับ พอสุดทางเราก็จะได้รับของรางวัลนะครับ เป็น GW Sheriff Point นะครับ เป็นหมวกสีขาวนะครับ ซึ่งในแต่ละด่านนะครับ มันจะเอาไว้ทำอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับ อันนี้นะครับเขาบอกว่าถ้าเราเคลมทุกๆสายนะครับ วันหนึ่งมันเล่นครบ1สายอยู่แล้วละครับ ถ้าเราเคลมทุกสายมันมีกำหนดก็คือวันละสายนะครับ ก็คือเราจะต้องเคลมทั้งหมด 10 สายนะครับ เราถึงจะได้รับเป็นกุญแจคีย์ฮาซานะครับ เพื่อเอาไปเล่นในกิจกรรมฮาซานะครับ มันบังคับแค่1สายวันละสายนะครับ มัน refresh ทุกวันนะครับ อันนี้มีซื้อด้วยนะครับ ก็คือ Western คูณ3นะครับใช้ coin 75,000นะครับ แล้วก็อย่าลืมดูวิดีโอกันนะครับ วันหนึ่งจำกัด 3 ครั้งนะครับ ได้ Western Energy คูณ3นะครับ เล่นให้ครบโควต้ากันทุกวันนะครับ แล้วก็เราก็จะใส่แต้ม ไอ Sheriff บวกสีขาวเนี่ยครับ Sheriff Point นะครับสำหรับเปิดของรางวัลนะครับ มันก็จะมีให้เราสุ่มเป็นแบบสุ่มนะครับ มีนักเตะโอ89 88 87 มีเงิน coin มี skill boost นะครับ เราไปดูกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับเป็นนักเตะโอ89นะครับ RM นะครับ นักเตะ จากซีรีส์ A นะครับ อันนี้บางทีชื่อผมก็ไม่ค่อยนั่นแม่นมั่นใจนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่สำหรับนักเตะ ที่ไม่ใช่พรีเมียร์ลีกนะครับ อันนี้เป็นนักเตะจากปาม่านะครับ LW 89 นะครับ ต่อมาเป็นโรเมโรนะครับ นักเตะซีรีส์ A เช่นเดียวกันนะครับ 88 นะครับ แล้วก็ต่อมาก็เป็นนักเตะจากฟลอเรนติน่านะครับ ซีรีส์ A ทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็อย่างอื่นก็จะมีพวกเป็นเงิน coin นะครับ 100,000 150,000 200,000นะครับ แล้วก็มี training 20,000 15,000แล้วก็เป็น skill boost นะครับ มันเป็นแบบสุ่มนะครับ ก็คือ ใช้แต้มแต่ละวันแลกเอานะครับ วันหนึ่งมันจะได้1สาย1อันก็เท่ากับว่าแลกได้แค่วันละ1ครั้งนะครับ เปิดได้แค่วันละ1ครั้งนะครับ เราก็จะไปดูช่องถัดไปกันเลยนะครับ สำหรับช่องถัดไปนะครับ มันก็คือไอ้ขวดขวดนั่นเองนะครับ ไอ้ขวดขวดที่เราได้มาจาก การเล่น skill game ในแต่ละด่านเมื่อกี้นี้นะครับ อันนี้ต้องคอยระวังนะครับ ถ้ามือไปแตะโดนขวดมันก็จะเปิดเลยนะครับ เมื่อกี้ผมก็โดนไปแตะทีนึงแล้วนะครับ มันก็เลยเปิดไปขวดนึงแล้วนะครับ อันนี้แนะนำว่า เราควรจะเก็บขวดให้ครบก่อนนะครับ มันมีทั้งหมด 24 ขวดแล้วเปิดทีเดียวนะครับ เปิดทีเดียวมันก็จะได้นักเตะแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดว่าสุ่มในแต่ละวันผมกลัวว่ามันจะเกลือส่วนใหญ่นะครับ ก็เขาจะ refresh ทุก 1 วันนะครับของรางวัลสำหรับวันนี้มันเป็น OR 93 เป็นเมนดี้นะครับ นักเตะจากลีกเอิงนะครับ ก็แล้วมี skill boost นะครับ มี training นะครับ ก็คืออันนี้ผมมันจะ refresh ทุกๆ 1 วันนะครับ เราพูดง่ายๆก็คือว่าเราควรจะเก็บขวดให้ได้ครบ 24 แล้วก็เลือกดูนักเตะนะครับ ว่าเราชอบคนไหนนะครับ แล้วก็เลือกเปิดอันนั้นมันก็จะได้แน่นอนนะครับ แล้วเขาก็มีซื้อข้างล่างด้วยนะครับ ใช้เพชรแดงซื้อนะครับ 1,000 ก็คูณ 4 ไปครับ 5,000 ก็คูณ 20 ไปนะครับ ทีนี้เราก็จะไปดูต่ออีกช่องหนึ่งเป็นฮอนอนะครับ สำหรับฮอนอนะครับ มันเป็นการเล่นแบบ PVSA Attack นะครับ ในการเล่นของเขาใช้ skill ธรรมดานะครับ ไม่ได้ใช้ skill สายฟ้าของกิจกรรมนะครับ เล่นชนะนะครับ ก็จะเล่นชนะถึงจะเล่นด่านต่อไปได้นะครับ ของรางวัลนะครับ ด่านแรกก็จะเป็นเงิน coin แค่ 2,000 นะครับ อันนี้แรกเริ่มมาวันแรกเลยนะครับ เขาจะแจกก่อนเลยนะครับ Honor point คูณ 3 นะครับ แล้วก็เล่น skill เล่น VSA ไปเรื่อยๆนะครับ จนมาถึง สุดทางนะครับสุดทางอันนี้จะต้องใช้ไอ้ถุงไอ้มือผีเนี่ยครับ ในการเล่นแต่ละครั้งนะครับก็คือ ถ้าชนะจะได้ Honor Point คือ1อันแต่ถ้าแพ้จะเสีย1อันนะครับไอ้มือผีนี้นะครับก็คือ พอเล่นจบแล้วพอชนะเสร็จแล้วก็สามารถเลือกได้นะครับว่า ถ้าเลือกข้างบนนะครับ มันจะเป็นการ restart ใหม่ ไปเล่นเก็บแต้มใหม่นะครับเก็บแต้มมือผีใหม่นะครับ หรือว่าแลกของรางวัลใหม่นะครับแต่ถ้าเลือกอันล่างก็คือ เราจะสามารถเลื่อนระดับของรางวัลไปได้เรื่อยๆนะครับ อย่างอันนี้นะครับมันก็จะมีเลื่อนตารางเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะสุดทางนะครับ ก็คือถ้าพูดง่ายๆก็คือว่าถ้าอันบนก็คือแลกรับรางวัลเลยแต่ถ้าอันล่างก็คือเลื่อนไปนะครับเลื่อนของรางวัลไปเพื่อจะได้ไปสู่รางวัลใหญ่นะครับ อันนี้เพื่อนๆคงเข้าใจนะครับทีนี้เราก็จะมาดูของรางวัลกันนะครับ อันนี้นักเตะ คนแรกเป็น Overall 85 นะครับนักเตะจากโปรตุเกสนะครับ เป็นลีกลาลีกานะครับ แล้วก็อันที่2ก็จะเป็น skill boost 250นะครับ ต่อมาคนที่3เป็น Overall 86 นะครับเป็นนักเตะจากเอสปันยอนนะครับ อันนี้ช่องนี้จะเป็นนักเตะสเปนนะครับ เทียบถัดมานะครับเป็น Overall 88 จากเรอัลเบติสครับ ลูดิเกสนะครับถ้าอ่านชื่อผิดต้องขออภัยนะครับเพราะบางนักเตะบางคนไม่ค่อยได้สันทัดเท่าไหร่นะครับอันนี้เป็น training 200,000นะครับ เทียบมาช่องที่6เป็นนักเตะ จากอาร์เจนตินานะครับ89นะครับเทียบมาอันที่7ก็จะเป็นคอย 500,000 เทียบมาโออ90นะครับเป็นนักเตะเซบีย่านะครับนักเตะสเปนนะครับ นาวาสนะครับ ก็อันที่9เป็น skill boost 1,000 นะครับ แล้วก็มาคนสุดท้ายนะครับโอออก96นะครับเป็นนักเตะจากเกตาเฟ่นะครับ อันนี้นะครับก็ หมดแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมนะครับอ้ออีกอันหนึ่งครับลืมไปครับ Collection เมื่อกี้นี้นะครับ ก็จะไปดูรางวัลกันนะครับ Collection ก็จะเป็นแจกรางวัลนะครับสำหรับ ไอตัวม้วนฟิล์มที่เราได้จากตรง Western นี้นะครับที่เล่นในแต่ละด่านมันจะคูณ10คูณ10ทุกวันนะครับมันมีทั้งหมดกี่ด่านเอ่ย มันมีทั้งหมด10ด่านนะครับ1วันเท่ากับว่าจะได้ 1,000 นะครับ 1,000 ม้วนฟิล์มนะครับ GPW นะครับก็เอามาแลกตรงนี้นะ GW Point นะครับมาแลกตรงนี้นะครับ GW Point นะครับถ้ามี600ก็จะสามารถแลกได้นะครับ โอออก92นะเบนนาเซอร์นะครับเบนนาเซอร์หรืออะไรสักอย่างนะครับนั่นของนักเตะมิลานนะครับ AC มิลานนะครับ อันนี้เป็นนักเตะจากเซเอเตียนนะครับ อันนี้คือ600นะครับ ต่อมา600นะครับเหมือนกันนะครับ นักเตะสเปนนะครับ overall 92 นะครับ แต่ถ้าเรามีถึง 1,200 นะครับ เราก็จะสามารถแลกนักเตะ overall 98 ได้นะครับ นักเตะ overall 98 มีใครบ้างครับ มีนักเตะนาโปลีนี่นะครับ แล้วก็มีกาเบรียลมากิพันเยสนะครับนักเตะจากลิวนะครับ แล้วก็ 98 อีกคนหนึ่งเป็นวิดาวนะครับ จากบาร์เซโลนานะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งเป็น 98 เหมือนกันนะครับ เป็นกาซิยาสนะครับ สำหรับสายฟรีนะครับ คำนวณจากแต้มแล้วนะครับ1วันมันจะได้ 1,000 มันเล่นด้วยกันทั้งหมด 14 วัน เท่ากับว่าจะได้ 1,400 นะครับ ก็สบายใจกันได้นะครับได้ overall 98 แน่ๆแล้ว 1 ตัวนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ แล้วก็มาดูรางวัลใหญ่นะครับ มี 1,500 ด้วยนะครับ มี 2,000 ด้วยนะครับ อันนี้ก็พวกเติมซื้อนะครับ ถ้ามี 1,500 ก็ดีเลยครับ โทมิยาสุนะครับ ก็วอ99 เลยนะครับ แล้วก็สาวกลิเวอร์พูลนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ย้ายมาลิเวอร์พูลนะครับคูโบะนะครับ อันนี้ยังเป็นสโมสรเก่าอยู่นะครับ overall 100 นะครับ และที่เหลือก็จะเป็น coin นะครับ 500,000 ใช้ 80 แรกนะครับ training 100,000 ใช้ 80 แรก แล้วก็ skill boost นะครับ 250 นะครับ อันนี้ก็จะมีทีม SBC ด้วยนะครับ เงื่อนไขของเขาในการทำนะครับ เพื่อแลกรับ นะครับ ก็จะต้องมีนักเตะ Golden Week นะครับ นักเตะของกิจกรรมนี้ 2 คนนะครับ อย่างน้อยนะครับ แล้วก็ต้องมี นักเตะ อย่างน้อย Overall 86 5 คนนะครับ ก็จะทำทีม SBC ได้นะครับ อันนี้นะครับ ของรางวัลก็จะเป็น ตัว Up Rank นะครับ มีน้องๆถามมาว่าตัว Up Rank สีเขียวเอาไว้ทำอะไรนะครับเนี่ยอันนี้นะครับก็ตอนนี้ผมยังไม่แน่ใจนะครับสำหรับข้อมูลนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดทราบข้อมูลที่แน่ชัดแล้วเดี๋ยวผมก็จะอัปเดตให้ฟังนะครับสำหรับตัว up rank ที่เป็นเลสสีเขียวนะครับ อันนี้มาดูรางวัลใหญ่เป็น Prime Icon นะครับ ถ้าเราสามารถแลกรับนักเตะ Golden Week Player เนี่ยครับทั้งหมด แลกได้ 6 คนก่อนนะครับ ก็จะสามารถใช้แต้ม 2,500 แลก นากาตะได้เลยนะครับ โอออน101 นะครับ เป็นนักเตะไอคอนนะ เป็น Prime Icon นะครับ ก็มีมงกุฎ3มงกุฎเลยนะครับ มองขวามือนะครับ เคมีเข้าตรงไหนก็ได้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ main หลักกับการแลกของรางวัลทีนี้เราจะไปดูที่ store นิดนึงนะครับ สำหรับ store นะครับเขาก็มีให้แลกกันนะครับ ใช้ 1,000 คูปองเขียว 2,500 เพชรแดงสามารถแลก GW Point คูณ 100 ได้นะครับ ไอ้มวลฟิล์มนี้นะครับ แล้วช่องถัดมาก็ทำไมถ้าเป็นแบบ 10 ครั้งนะครับ ก็ประมาณ ได้ 1,000 นะครับ 25,000 เพชรแดงนะครับ กับ 10,000 คูปองนะครับ ดูช่องถัดไปนะครับ ช่องถัดไปก็ต้องใช้คูปองเขียวแรกนะครับ จะได้มือผีคูณ 5 นะครับ พอนอพอยต์นะครับ สำหรับคนที่แบบว่าเล่นเราเตะเราแพ้นะครับ ก็มีสิทธิ์ที่จะซื้อไปเล่นได้ต่อนะครับ ในหมวดของฮอนอนะครับ ในกิจกรรมที่มันเป็น VSA Attack นะครับ ถ้าเตะแพ้มันจะเสียมือผีนะครับ อันนี้ 1,000 คูปองครับ สามารถแลกรับซื้อนะครับโยชิดะได้นะครับ แล้วก็ GW Point คูณ 50 GW Hertz คูณ 4 นะครับ อันนี้ก็ในกรณีของพวกสายเติมทั้งหลายแหล่นะครับ สายเปย์นะครับ สายฟรีก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรมันนะครับ อันนี้ 149 บาทนะครับ สามารถ ซื้อ GW Point คูณ 50 GW Hertz คูณ 4 แล้วก็ VP Point คูณ 500 นะครับ อันนี้ถ้าปลดล็อกซื้ออันนี้แล้วก็จะปลดล็อกอันสุดท้ายได้นะครับ อันสุดท้ายก็จะมีการสุ่มด้วยนะครับ สุ่มนักเตะ 89 บวกนะครับ มีใครบ้างครับ สลิมานี่นะครับ ของลีกเอิงนะครับ โอเวอร์ 92 แล้วก็อันนี้อ่านไม่ออกนะครับ โอเวอร์ 90 แล้วก็มี 89 นะครับ พาโบร นะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับกิจกรรม Golden Week นะครับ ก็ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับอ้อลืมอย่างหนึ่งครับ พอดีผมสร้างลีกแล้วนะครับ ลีกชื่อ FIFA Mobile Holic Thailand นะครับ ก็ใครที่ติดตามช่อง YouTube ผม ยังไม่มีลีกอยู่ก็ เข้าไป search หาแล้วก็ add มาได้นะครับ ยินดีต้อนรับหมดนะครับสำหรับสมาชิกใน YouTube นะครับสำหรับคนที่กด Subscribe ให้ใน YouTube นะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ เพิ่งจะสร้างนะครับ ตอนนี้มีอยู่ ไม่กี่คนแล้วครับ ก็ ถ้าเกิดต่อไปเรื่อยๆ ก็อาจจะเต็มได้นะครับ ถ้าช้าก็ไม่ผมไม่จำกัด OVR นะครับ ก็คือเข้ามาเลยครับ เดี๋ยวเราฝึกฝนกันไปได้ เพิ่มกันไปได้นะครับ ก็เน้นอย่างเดียวก็คือขอให้เตะลีกทุกวันแล้วกันนะครับ ก็ ยินดีต้อนรับนะครับสำหรับลีกใหม่ของผมนะครับ หรือถ้าใคร ยังไม่รู้ว่า ชื่ออะไรยังไงก็ไปดูในคลิปย้อนหลังได้นะครับ คลิปเกี่ยวกับ เจาะลึกระบบลีกนะครับ ผมก็ได้ทำไว้แล้วก็บอกไว้ในคลิปนั้นแล้วนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ต้อง ลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ